สวัสดีครับ ผมชื่อดน และนี่คือผมเอง ที่วันๆเอาแต่เล่นเกม กิน แล้วก็นอน ไม่ได้ออกไปไหนวนซ้ำไปในทุกๆวัน ส่วนแจ้งเตือนเนี่ย เพื่อนผมเอง ชื่อฝน มันก็ชอบแชร์แต่อะไรแบบเนี้ย เสื้อผ้าชุดไร้สาระ ผมน่ะโคตรเบื่อเลย จนวันหนึ่งจู่ๆผมก็สลบลงไป แล้วใช่ครับ รู้ตัวอีกทีผมก็ไปโผล่ที่โรงพยาบาล ผมตื่นมาแล้วหมอก็บอกว่าผมป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง หมอแนะนำให้ผมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งผมไม่อยากทำมันเลย แล้วสุดท้ายผมก็ต้องทำมันจริงๆ มันโคตรจะน่าเบื่อเลย ร้อนก็ร้อน เสื้อผ้าที่ใส่มาก็ไม่สบายตัว ผมโคตรคิดถึงการนั่งเล่นเกมเลยครับ นั่นไงเอาอีกแล้ว ไอ้ฝนมันแชร์อีกแล้ว คราวนี้เป็นชุดออกกำลังกาย nanoPE ซึ่งมันน่าสนใจและสุดท้ายผมก็กลายเป็นทาสของการตลาดไปเป็นที่เรียบร้อย ใครจะไปรู้ล่ะว่าการออกกำลังกายจะดีอย่างนี้ อาจเป็นเพราะชุด nanoPE ด้วยล่ะ ใส่สบายไม่ร้อนเลย